นี่คนขายคนขาย โลกี่บาทนี่
ไอ้นี่ไรเจ๊
ไอ้สี่สิบบาท เดี๋ยว เอาหอยรากนี่ไปไปไปพัดโหระพากันเนี่ย หอยรากหอยรากวันนี้มา พัดหอยรากแล้ว เขาต้องทำยังไง
ตักเอาดินออกก่อน
ตัดเอาดินออกก่อน ซื้อมาจากร้านนัดเดี๋ยว อ๋อต้องตัดตัดเอาดินนี่ว่ามันอยู่ในนี้เอากันนะ
ใช่
อันนี้กินนี่ก็กินได้ใช่ไหมอันนี้
อร่อยคือตรงนี้
อ๋ออร่อยคือตรงนี้แล้วหัวมันไม่เอาอ่ะ
ใช่ เอาไว้
อันนี้หัวมันแยกมานี้ใช่ไหมอ๋ออันนี้นี่นี่ตัวมัน
ตัวมัน อันนี้ อันนี้หางมัน
อันนี้ อ๋อปกติเรานึกว่าพัดไปทางห้างทางนี้เลยไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
เนี่ย
อ๋ออันนี้หัว
ต้องผัดอัน
หอยรากหอยรากครับ อันนี้ห้างมัน เขาบอกว่าอันนี้ร้อยอ่ะอันนี้มันกรึบกรึบอ่ะ ไอ้มันแข็งอ่ะเบอร์นี้
เดี๋ยวเราต้องผัดก่อนไง
ล้างทำความสะอาดมันก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมี พวกเศษกีดินกีอะไร ผัดรวมกันไหมหรือว่าไม่ใช่แยกอ่ะ
เราผัดอันนี้ก่อน แล้วค่อยใส่ตัวมัน
เอา อ๋อ
เพราะตัวมันจะสุกเร็วกว่า
เออ
อันนี้มันแข็ง
เอาไปนี่ก่อน ผัดรากมันก่อน พอผัดรากเสร็จก็เอามาใส่อันนี้มัน ล้างไล่รบกันเนี่ยนะ
สามรอบสี่รอบ ล้างรอบละต้องหันมานี้ก่อน
อันนี้เราทำยังไงเอาแกงทั้งอย่างนี้เลยผัดทั้งนี้เลยไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่ ใช่
ไม่ต้องปอกเปลือกมันออกเลย
ไม่ต้องปอกมันอ้าวไปเอง
โอเคครับอีกหนึ่งเมนูครับวันนี้ หอยรัก หรือหอยรักสดๆไปเลยเดี๋ยวมาจากร้านนัดบดพาซ่าสามของ เนี่ยครับร้านนั้นมีห้องเยอะเดี๋ยว ผัดผัดน้ำมันง่ายๆ ผัดแบบง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากเที่ยวรสชาติขั้นตอนแรกก็ เปิดไฟ ไฟวันนี้มาบุกถึงล่างขั้วบ้านนายฟูครับ ไม่ไปไหนวันนี้ทำการอยู่บ้าน ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะไม่ต้องมากเดี๋ยวมันมันเกิน ใส่น้ำมันแล้วก็ หัวเทียมทุบ มันหอมๆ น้อย พอให้มันได้ดับ กินกินข้าวข้องห้อยมันครับ ซึ่งเราก็ทีนี้ก็ คั่วมันหอม ก่อน อันแรกกันเราต้องใส่นี้ก่อนนะใส่ใส่รากมันก่อนเพราะว่ามันจะสุกชายนี่ ใส่รากลงไปก่อน แล้วก็ ถ้ามันแห้งเนี่ยก็เติมน้ำน้อยๆ น้อยๆ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมี สามอย่างเหมือนเดิม มีน้ำตาล นี่น้ำตาลนิดนึง เราไม่ต้องปรุงอะไรมากนะเพราะว่าให้ได้รสชาติของห้อยมัน น้ำตาล ผงชูรสนิดหน่อยก็ไม่ใส่ก็ได้ไม่ผือ แล้วก็น้ำมันห้อย แล้วทีนี้ก็พัดไปเรื่อยๆ มันสุกก่อน ก็เลยบรรยากาศหลังครัวบ้านนายฟูไปก่อนบางครั้ง ว่ามันมันฟินขนาดไหนมันฟิวขนาดไหนหลังบ้านทำครัว โอเคน่าเริ่มสุกแล้ว ทีนี้เราก็ใส่ คั่วมันลงไปเลย เดี๋ยวผมมันทุกมันจะ ปากมันจะหงา ลืมไปค่าพริกตัวนึงต้องใส่ใบโหระพากันในมันหอมๆ ครับ ใส่ใบโหระพากัน กับพริกทุบน้อยๆลงไปเพิ่มรสชาติก็มันมีความเผ็ดความอะไรขึ้นมาเนี่ย มีความหอมจากใบโหระพาครับ เพื่อว่าจะดับกลิ่นข้าวของหอย น้ำใส่ท่วมแล้วนะ ใส่พริกลงไปเลย โหระพาได้เลยนะ เห็นไหม นี่นี่มันเริ่มงะแล้วเห็นไหม เนี่ยผัดแบบง่ายๆครับไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะ เราต้องการรสชาติของหอย อ่ะซุปแบบนี้ก็ชิมไหมแล้ว ชิมรักมาก่อน หอม อืม ไม่ชอบกรึบกรึบนึบนึบนึบ ลูกอ่ะ อันนี้นี่มันละ ตัวมัน ออกแปลงๆอืม มันมีความ มัน ห้อง ห้องห้อย ห้อยเมนูนี้เอาลงไปทำเลย ง่ายๆปิดแก๊สได้เลย ค่อยรัก พัดน้ำมัน ใส่ใบโหระพาแล้วก็พริก ต่อไปสักนิดนึงแล้วก็น้ำตาล อ่า น้ำมันหอย โอเคครับลองไปทำกันเลยฝากไปด้วยนะครับ นายฟู หร้อยแรง